เรื่องที่ผมนำมาเล่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเพื่อนผม และครอบครัวของเขาครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับตึกเช่าแห่งหนึ่ง ในย่านพระราม 2 ซอยนี้จะเป็นซอยใหญ่ติดกับถนนเลยนะครับ ที่พักอาศัยแถวนั้นเป็นตึกแทบทั้งหมด 4 ชั้นบ้าง 5 ชั้นบ้าง แตกต่างกันไปครับ ครอบครัวของเพื่อนของผม เขาไม่มีบ้านเป็นของตัวเองครับ ก็เลยต้องย้ายออกจากบ้านเช่าหลังเก่า เพราะเจ้าของบ้านจะขายบ้าน พ่อของเพื่อนผม ก็เลยตัดสินใจย้ายมาอยู่กับน้องชาย ที่ก็เช่าตึกหลังนี้มาก่อนแล้วครับ เพราะว่ามีหลายชั้น แบ่งกันอยู่ แชร์ค่าเช่าจะได้ถูกลง สมมุติเพื่อนผมชื่อพิมพ์นะครับ วันนั้น พ่อก็พาแม่และพิมพ์เนี่ยเข้ามาดูตึกที่อาของพิมพ์เนี่ยแหละครับ เป็นเจ้าของกิจการ และทำธุรกิจนี้นานแล้ว พอขึ้นไปอีกชั้นจะเป็นชั้นลอย เอาไว้เก็บของ เป็นชั้นโล่งๆไม่มีห้อง ไม่รก พอขึ้นไปชั้น2อาของพิมพ์กับแฟนเนี่ยก็จะนอนชั้นนี้ ถัดไปเป็นชั้น3มี2ห้อง คือห้องที่ติดกับบันไดทางขึ้นมาจากชั้น2ขอเรียกห้องนี้ว่าห้องใหญ่นะครับ หน้าห้องใหญ่เนี่ย จะมียันติดอยู่ที่หน้าห้อง5แผ่นใหญ่ ทั้งยันไทย จีน และห้องตรงข้ามที่ติดกับบันไดทางเดินขึ้นไปชั้น4ขอเรียกห้องนี้ว่าห้องเล็กนะครับ เพราะขนาดเนี่ยจะเล็กกว่าห้องตรงข้ามมาก ก็เลยบอกพิมพ์ให้มานอนห้องนี้ ห้องมันเล็กดี เหมาะกับนอนคนเดียว แต่อยู่ๆอาของพิมพ์ก็พูดขึ้นมาว่าไม่ได้นะห้องนี้นอนไม่ได้ แม่ของพิมพ์ก็เอะใจว่าทำไมถึงนอนไม่ได้ แต่อาก็ไม่ได้อธิบายอะไร สรุป พิมพ์ก็เลยได้นอนห้องใหญ่ครับ ส่วนพ่อกับแม่ก็นอนห้องข้างบนชั้น4ก่อนย้ายเข้ามาอยู่ แม่ของพิมพ์ก็คุยกับพ่อว่ามันดูแปลกๆทำไมห้องนั้นนอนไม่ได้ พ่อพิมพ์ก็บอกว่าคงไม่มีอะไรหรอก นอนห้องใหญ่ก็ดีแล้ว กว้างๆมีระเบียงด้วย คืนแรกที่ย้ายเข้าไปอยู่ครับ พิมพ์เล่าว่า ปกติไม่เคยนอนคนเดียวนี่เป็นครั้งแรก ตอนนั้นเป็นเวลา 3 ทุ่มครับ พิมพ์อาบน้ำเตรียมเข้านอนละ เพราะเหนื่อยกับการจัดเก็บข้าวของ แล้วพิมพ์ก็นอนหลับไปครับ พิมพ์เล่าว่า มีเสียงคนมาบิดลูกบิดประตู เหมือนพยายามจะเปิดเข้ามา พิมพ์ก็ตกใจตื่น หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ปรากฏว่าเกือบเกือบเที่ยงคืนแล้วครับ พิมพ์บอกว่าตื่นมาก็ยังได้ยินเสียงนั้นอยู่ แต่ไม่ได้พูดอะไรออกไป เพราะคิดว่าเป็นอาหรือแม่คงจะมาเช็คว่าหลับไปหรือยัง เช้ามาพิมพ์ก็ถามว่าเมื่อคืนใครไปบิดลูกบิดประตูห้องหรือเปล่า คำตอบของคนในบ้านคือไม่มีครับ อาเข้านอนตั้งแต่4 ทุ่ม ส่วนพ่อแม่ก็หลับเวลาเดียวกับพิมพ์ พิมพ์ก็งง เพราะมั่นใจว่าไม่ได้ละเมอ พอวันต่อๆมา ก็ยังมีเสียงแบบเดิม และเวลาเดิมครับ คราวนี้หนักขึ้น เพราะเหมือนพยายามจะดันประตูเข้ามา มีเสียงเหมือนมีอะไรกระแทกประตู เหมือนต้องการจะเข้า พิมพ์ก็กลัวครับ ไม่กล้าลุกไปเปิดไฟดู ได้แต่นอนคุมโปง เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนบางครั้งพิมพ์มาบ่นที่โรงเรียนว่า เมื่อคืนเนี่ยแทบไม่ได้นอนเลย พิมพ์เล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังครับ แม่พิมพ์ก็ไม่สบายใจ กลัวลูกสาวว่าจะเจออะไร ก็เลยพาพิมพ์ไปทำบุญ หลังจากนั้นพิมพ์ก็หลับได้สบายขึ้นครับ แต่เสียงเคาะประตูกับเสียงเหมือนคนกระแทกประตู ก็ยังมีให้ได้ยินบ้างนะครับ เป็นบางคืน พอวันหนึ่งมีคนเก็บขยะเดินเข้ามาคุยกับอาของพิมพ์ ว่าขยันจังเลย เปิดร้านทั้งวันทั้งคืน รวยแล้วมั้ง อาของพิมพ์ก็อึ้งครับ เพราะร้านเกมของอาเปิดถึงแค่เที่ยงคืนเท่านั้น นี่ก็ว่าดึกสุดๆแล้วนะครับ ปกติถ้าลูกค้าไม่ได้เล่นอะไรต่อ5 ทุ่มก็ปิดร้านแล้ว อาของพิมพ์ก็เลยบอกคนเก็บขยะว่าร้านผมปิดตั้งแต่5 ทุ่มแล้วนะลุง ดึกสุดก็ไม่เกินเที่ยงคืน ลุงตาฝาดหรือเปล่า ลุงแกก็เถียงครับ จะตาฝาดอะไร ฉันยืนเก็บขยะหน้าร้าน ข้างในมีผู้หญิงผมยาวกับเด็กนั่งอยู่บนเก้าอี้ อาพิมพ์ก็ไม่ได้พูดอะไรกลับไป อ้อ ลืมบอกว่าอาพิมพ์ไม่มีลูกนะครับ เพราะแฟนอามีความผิดปกติที่มดลูกทำให้ไม่สามารถมีลูกได้ครับ จากเรื่องที่คนเก็บขยะเล่าให้ฟัง แม่พิมพ์ก็ยิ่งไม่สบายใจครับ บวกกับสิ่งที่พิมพ์เจอด้วย แม่เริ่มสงสัย อาก็เงียบครับ ไม่ยอมเล่าอะไรให้ฟัง พ่อพิมพ์เองก็ว่าแม่คิดมากไปหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอก ต่อมา พิมพ์ได้ลูกแมวจรจัดมาเลี้ยงครับ พิมพ์เลยเอาขึ้นไปอยู่บนห้องด้วย เพราะว่าห้องเธอเนี่ยกว้าง ตอนหัวค่ำพิมพ์จะเปิดประตูห้องและดูทีวี แม่ก็จะอยู่ชั้นลอยครับทำกับข้าว อากับแฟนจะอยู่ชั้นล่างดูร้านเกม ส่วนพ่อพิมพ์ทำงานกลับดึกครับ ระหว่างที่พิมพ์ดูทีวีอยู่ ลูกแมวที่อยู่ด้วยกันมีอาการแปลกๆครับ อยู่ๆมันก็เดินเข้าไปใกล้ๆประตูห้องแล้วก็ขู่ พิมพ์เห็นก็งงว่าแมวเป็นอะไร พิมพ์จึงเรียกแมวให้กลับมานั่งข้างๆครับ แต่มันไม่ยอมกลับยังคงร้องขู่ และทำท่าเหมือนกลัวอะไร พิมพ์เลยเดินไปอุ้มแมวมาแล้วพูดว่า ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ร้องทำไม เพราะข้างนอกไม่มีอะไรเลยนะครับ ชั้น3ที่อยู่ ก็มีแค่พิมพ์กับแมว ตอนนั้นพิมพ์เองก็ไม่ได้คิดอะไรครับ เพราะคิดว่าลูกแมวมันก็คงยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับ ที่แมวเป็นแบบนี้ บางครั้ง แมวก็วิ่งหนีไปทางประตูระเบียง เหมือนกับว่ามีใครไล่มัน ทั้งที่ไม่มีใคร พิมพ์เองก็เริ่มกลัว และไม่กล้าอยู่ชั้น3คนเดียว บางครั้งพิมพ์ต้องเปิดไฟทั้งชั้น เพื่อลดความน่ากลัวครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งพิมพ์เล่าว่า เธอเดินขึ้นบันไดจากชั้น2มาชั้น3อยู่ๆก็เหมือนมีอะไรผลักพิมพ์ให้ตกบันไดครับ แต่โชคดีที่พิมพ์เอามือจับราวบันไดไว้ทัน แต่เอวของเธอก็กระแทกกับราวบันไดที่เป็นส่วนโค้ง ทำให้เจ็บไปหลายวันเลยครับ พิมพ์บอกว่ามั่นใจว่าไม่ได้สะดุด หรือลื่นอะไรทั้งนั้น แต่ถามว่าอะไรผลักเธอตกบันได ก็อธิบายไม่ได้เหมือนกัน แม่พิมพ์ก็สั่งให้ระวังเวลาเดินขึ้นลงครับ เหตุการณ์เป็นอยู่ประมาณนี้เรื่อยๆจนพิมพ์ชิน ทั้งเรื่องเสียงบิดลูกบิดประตู ทั้งเรื่องคนเห็นอาเปิดร้านตอนตี 3 ตี 4ซึ่งความจริงเนี่ย ปิดตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วครับ ถึงจะเหลือลูกค้า แต่ก็จะบอกว่า ร้านจะปิด ลูกค้าก็จะกลับบ้านครับ อาพิมพ์เปิดร้านที่ตึกนั้นเป็นเวลา7 ปี ค่อนข้างสนิท ลูกค้าที่มาเล่นส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าประจำครับ วันหนึ่งที่พิมพ์ลงไปซื้อข้าว ข้างบ้านอยู่ๆก็มาถามว่าเป็นยังไง อยู่ได้ไหม ปกติดีไหม พิมพ์ก็งงแต่ก็ตอบไปว่าค่ะอยู่ได้ ไม่มีอะไร ป้าที่ขายของก็บอกดีแล้ว แกก็พูดว่าพิมพ์เป็นเด็กดี ไม่มีอะไรมาทำร้ายพิมพ์ได้หรอก เนื่องจากร้านขายของข้างบ้านพิมพ์ เป็นป้าคนจีนแก่ๆ2 คนครับ บางครั้งที่ไปซื้อของ พิมพ์ก็ไปช่วยป้าแกยกของ จัดของอยู่เป็นประจำ พิมพ์เป็นผู้หญิงตัวเล็กนะครับ แต่มีน้ำใจกับทุกคนมาก ช่วยอะไรได้เธอก็ช่วยครับ จากนั้นเหตุการณ์ก็ไม่มีอะไรมาก อาจจะด้วยเพราะพิมพ์ชินกับการอยู่ที่นี่แล้ว จนมาวันหนึ่งครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชั้น4เป็นชั้นที่พ่อแม่ของพิมพ์นอนอยู่ วันนั้นก่อนนอน แม่ของพิมพ์ก็ล็อกห้องปกติ โดยล็อกกลอนที่ลูกบิด และกลอนที่เป็นกลอนล็อกยาวๆผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร อยู่ๆคืนนั้นพ่อพิมพ์ก็เกิดร้อนครับ ลุกขึ้นมาอาบน้ำตอนตี 3ห้องน้ำชั้น 4ตำแหน่งจะตรงกับห้องน้ำเล็กชั้น 3ครับ ซึ่งตรงข้ามกับห้องนอนพิมพ์ หลังจากที่พ่อพิมพ์อาบน้ำเสร็จ อยู่ๆก็มีเสียงลูกบิด แม่พิมพ์ก็ตกใจ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วอยู่ๆกลอนที่เป็นกลอนยาว มันเด้งออกจากตัวล็อกเองมีเสียงดังป๊อก แม่พิมพ์เริ่มใจไม่ได้แล้วครับ เลยลุกไปล็อกกลอนยาวอีกที พ่อพิมพ์กลับมานอนที่เตียง เสียงบิดลูกบิดยังคงดังอยู่เรื่อยๆเริ่มทำให้เกิดความรำคาญ พ่อพิมพ์ จึงลุกขึ้นไปใช้มือตบประตูหนึ่งครั้ง แล้วล็อกกลอนแล้วกลับมานอน จากนั้นก็ไม่มีเสียงอะไรอีกเลย พ่อพิมพ์บอกกับแม่ว่าอย่าเล่าเรื่องนี้ให้พิมพ์ฟัง เพราะเดี๋ยวพิมพ์จะกลัวครับ เช้ามา ห้องเล็กที่ชั้น3มีน้ำขังครับ เนื่องจากท่อระบายน้ำที่ต่อมาจากชั้น4เกิดรั่ว ทำให้มีน้ำขังในห้องเล็กที่ชั้น3ครับ แม่พิมพ์ก็จัดการกวาดเก็บให้เรียบร้อยเหมือนเดิม นอกจากนี้พิมพ์ยังเล่าว่าเวลาไปอาบน้ำบนชั้น4ปกติเธอจะอาบชั้น2นะครับ วันนั้นเธออยากลองอาบน้ำชั้น4เพราะชั้น4มีอ่างอาบน้ำ ตามภาษาผู้หญิงนะครับ อยากแช่น้ำขัดตัว แต่มันไม่เป็นอย่างที่คิดครับ พิมพ์รู้สึกว่า ระหว่างอาบน้ำ มีคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ทำให้เธอเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ กลัวด้วย เธอจึงรีบอาบน้ำ แล้วรีบลงมาครับ พิมพ์เล่าต่อว่า เวลานอนไม่ว่าจะเป็นหลับกลางวันหรือกลางคืน บางครั้ง รู้สึกเหมือนมีอะไรมากระชากเธอ ความรู้สึกเหมือนมีคนมาดึงครับ ทำให้พิมพ์ตื่นกลางดึก หรือตื่นเวลาที่หลับพักผ่อนตอนกลางวันประจำพิมพ์บอกแม่ว่า เหมือนมีใครมาดึงพิมพ์ให้หลุดออกจากร่างเลย ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้น ทำให้พิมพ์สะดุ้งตื่นทุกครั้ง แม่พิมพ์เริ่มกังวล เพื่อนแม่พิมพ์ เลยพาไปหาร่างทรง คำตอบที่ได้ก็คือ ร่างทรงบอกว่า มีหญิงตายทั้งกลมเขาอยู่ที่นั่นมานานมาก จนกลายเป็นเจ้าของที่นั่นไปแล้ว ให้เขาออกก็ไม่ได้ ทำได้แค่ทำบุญ หรือเอาของไปเซ่นไหว้ แม่พิมพ์ก็ช็อกไปเลยครับ กลับมาบ้านเรียกอามาคุย อาเลยยอมเล่าให้ฟัง ก็เรื่องมันมาขนาดนี้แล้วนะ อาบอกว่าได้ยินมาจากคนที่อยู่รอบๆตึกนี้ว่าเคยมีคนตาย ตึกนี้เคยเป็นตึกที่คนเฒ่าคนแก่ ทำเกี่ยวกับเย็บผ้ามีคนงานเยอะมาก แต่ด้วยเศรษฐกิจที่ไม่ดีช่วงหนึ่ง เลยต้องปิดกิจการไป แล้วมีหญิงท้องแก่คนหนึ่งครับยังไม่ย้ายออก เพราะรอสามีมารับทั้งที่ลูกจ้างคนอื่นๆทยอยออกจนหมด ทำให้เจ้าของตึกเข้าใจว่าไม่มีคนอยู่ ก็เลยล็อกประตูจากด้านนอก พอมารู้อีกที ก็ตอนที่สามีของผู้หญิงคนนั้นมารับ พบว่า เธอกลายเป็นศพแล้วครับ หลังจากนั้น เจ้าของตึกก็ทำบุญ เชิญพระมาสวด เชิญสินแสมา แต่เหมือนจะไม่มีประโยชน์เพราะผู้หญิงคนที่ตายยังอยู่ในตึกนั้น ห้องเล็กชั้น3คือห้องที่พบศพเธอครับ อาเล่าต่อว่า ใครมาเช่าอยู่ที่นี่ก็อยู่ได้ไม่นาน บางคนขนข้าวของออกไปตอนกลางดึกก็มี มีครั้งหนึ่ง ที่เจ้าของตึกจ้างคนงานมาทำสายไฟใหม่ที่ตึก คนงานก็นอนห้องนี้ล่ะครับ นอนกับภรรยาเขา คนอื่นๆที่เป็นลูกน้องก็นอนอีกห้อง เขาเล่าว่าแฟนนอนฝั่งซ้ายมือ กลางคืนหันไปทางขวา ก็คือหันหลังให้แฟนนะครับ เขารู้สึกเหมือนมีคนนอนอยู่ข้างๆอีกฝั่ง ก็เลยลืมตามอง ปรากฏว่าไม่ใช่แฟนเขาครับ เป็นเงาของผู้หญิงผมยาว ผิวดำ เท่านั้นแหละครับ แกลุกขึ้นปลุกแฟนปลุกลูกน้องขนของกลับไปเลย ทั้งๆที่เป็นเวลา 2:00 หลังจากนั้นครอบครัวของพิมพ์ก็เริ่มไม่สบายใจที่จะอยู่ที่นี่ครับ จนในที่สุด บ้านพิมพ์ก็ย้ายออกมาจากที่นั่นครับ หลังจากย้ายออกแม่พิมพ์ก็เล่าเรื่องคืนนั้น ที่พ่อลุกขึ้นมาอาบน้ำตอน 3:00 พ่อพิมพ์บอกว่า ไม่เคยคิดนะ ว่าเรื่องพวกนี้จะมาเจอกับตัว ตอนแรกพ่อพิมพ์มีความเชื่อแบบกึ่งๆว่าผีมีจริงหรือไม่มีจริง พ่อบอกว่าวันนั้นกลับบ้านมาเดินขึ้นบันไดชั้น4ประตูห้องอยู่ต่อจากบันไดเลยครับ พ่อพิมพ์เห็นเงาผู้หญิงผิวสีดำ ดำมากๆผมยาวปิดหน้า ใส่ชุดขาวยืนอยู่ตรงทางเข้าประตู พ่อพิมพ์ก็ตกใจนะครับ แต่ก็จำเป็นไม่สนใจ แล้วเดินผ่านผู้หญิงคนนั้น แล้วก็เข้าห้องไปเลย คือใจแข็งมากครับ ผมได้ฟังเรื่องนี้มาจากพิมพ์ก็ขนลุกเลยครับ ผมเคยไปทำงานกับกลุ่มบ้านพิมพ์ตอนที่พิมพ์อาศัยอยู่ที่ตึกนั้น แต่ไปตอนกลางวัน แล้วอยู่แค่ชั้นล่างที่เป็นร้านเกมกับชั้นลอยครับ ผมคิดว่าที่พ่อพิมพ์เห็นผู้หญิงคนนั้น อาจจะด้วยเพราะพ่อพิมพ์มีเซนส์ถึงได้เจอกับตัวไม่เจอเป็นเสียงเหมือนกับที่คนอื่นๆเจอ เรื่องที่พิมพ์เล่าให้ผมฟังก็มีเท่านี้ครับ พิมพ์ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงที่เจอกับตัว หากเล่าผิดพลาดประการใดหรือไม่ถูกใจ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝาก Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่ ขอบคุณครับ